เพราะนั้นสัมมาทิฏฐิอันดับแรกคือ ฝึก ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจทุกอย่างนะ แต่ที่สำคัญคือศึกษาเรียนรู้ใจของตัวเอง อันดับที่สองสัมมาสังกัปปะ อันนี้ฝึกคิด ถ้าไม่ฝึกนะ มันคิดสเปะสปะ ไม่เรื่องอดีตก็เรื่องอนาคตคิดวุ่นวายอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าเราฝึกปั๊บ มันจะคิดเป็นระบบ อันนี้คิดอันนี้มีคนคิดมันก็จะบอกแต่ถ้าไม่ฝึก ภาษาพระเรียกว่าสมถกรรมฐาน หางานให้จิตทำเพื่อจิตสงบ วิปัสสนากรรมฐานหางานให้จิตรู้แจ้งเห็นจริง ถ้าไม่หางานให้จิตทำมันจะไปทำงานเอง คือไปทำโน่นคิดโน่นคิดนี่มันคิดสารพัดคิดเนี่ยนี่คือมันหางานทำเองเพราะเราไม่หางานให้มันทำ จะไปโทษคนอื่นไม่ได้ต้องโทษตัวเองไม่หางานให้มันทำ เหมือน ใครก็ตามอ่ะ เรา ถ้าไม่หางานให้มันทำเหมือนเด็กเราหางานให้มันทำคือโทรศัพท์มันก็เล่นโทรศัพท์ทุกวันก็ไปด่ามันไม่ได้ต้องหางานให้มันทำมันก็เล่นของมัน ก็เล่นเว้นเวลาหน่อยสิเอาแม่ให้ฉันเล่นก็ฉันก็เล่นนะสิ ว่าฉันเล่นที่มาด่าฉันได้ไงแม่ให้ฉันเล่น <laughs> ก็ต้องว่าเอาเล่นเป็นเวลาก็บอกเวลานี้ถึงเวลานี้เล่นนะเวลานั้นทำอย่างอื่นนะ ไม่ก็บอกเด็กนี่พอให้เขาเล่นก็เล่นไปด่าเขาไม่ได้นะทีนี้ เพราะว่าเราไปเป็นคนให้เขาเล่นไปซื้อมาให้เขาเล่น มันความผิดอยู่ที่ไหนอยู่ที่ใครอยู่ที่เรา มันอยู่ที่ลูกมันอยู่ที่เขา เราก็บอกเพราะนั้นงานของจิตก็คือ ฝึกให้มันคิด ฝึกให้มันพูดฝึกให้มันทำฝึกมันไอ้คิดอย่างนี้มันสร้างปัญหาคิดอย่างนี้มันทำให้เกิดจุดดำคิดอย่างนี้มันทำให้เกิดความโมโห คุณกำลังฝึกคิดในทางไม่ดี หยุดได้ไหม นี่สอนโอ้ไม่ดีหลวงพ่อว่าอย่างนั้นหลวงพ่อว่าจิตใสไม่เป็นบุญจิตขุ่นมันบาปเราก็ทำให้จิตขุ่นมันผิดทางนั้นเนี่ย ทำอย่างอื่นไม่ได้หรือเปลี่ยนความคิดที่หายใจเข้าก็รู้สิ นี่คือฝึกมัน แต่เราไม่ค่อยได้ฝึกมัน มันก็เลยหายใจปกติหายใจเรื่อยไปแล้วคิดเรื่อยเปื่อยเนี่ยคือไม่ฝึกมันคิด มันจะไปโทษขึ้นไม่ได้โทษตัวเอง นั่นเห็นไหมแฮ่ใช่ใช่ เพราะนั้นสัมมาสังกัปปะแปลว่าฝึกคิด ถ้าคิดเรื่องลบ มันไม่ดีทำให้จิตขุ่น คิดหยุดคิดไม่หยุดก็จิตดำจิตมืด พอดำมืดแล้วก็ด่ากันได้ ฆ่ากันได้ เราคงเคยได้ยิน คนฆ่าตัวตาย เงินก็มีเอา โดดตึกตายเงินก็มีรถก็มีบ้านก็มีหรือสามีก็มีภรรยาก็มี ทุกอย่างมันมีหมดแต่มันฆ่าตัวตาย ยิงตัวตาย มันเพราะอะไรอ่ะ จิตมันดำ มันมองไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง ถ้าจิตมันใสสว่างมันมองเห็นโอ้เรามีคุณค่าเรามีพ่อมีแม่มีสามีมีภรรยาคิดหมด แต่นี่มองไม่เห็นแล้วสิเนี่ย มันมืดขนาดมืดจนฆ่าตัวตาย มันเป็นมิจฉาทิฏฐิ เข้าใจผิดมันเป็นมิจฉาสติ มิจฉาสติคือพลังสติในทางลบ คนถึงฆ่าตัวตายเพราะว่าจิตมันดำแล้วมันคิดในแง่ลบจนมันดำมองไม่เห็น ก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองมีคุณค่าอะไร ทรัพย์ภายนอกมี อย่างที่ว่าสามีก็มีภรรยาก็มีเงินก็มีรถก็มีบ้านก็มีไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่ไม่มีมีหมดแต่ทำไมไปฆ่าตัวตาย แสดงว่าทรัพย์ภายนอกนี่ มันไม่มีคุณค่าสำหรับเขาแม้แต่ตัวเขายังไม่มีคุณค่าเลยฆ่าตัวตาย แต่ถ้าใจใสเนี่ยใจสว่างเหมือนพวกเราเนี่ย คนที่มีความสุขทำไมไม่ฆ่าตัวตาย ก็ใจเขาใส รู้ว่าอยู่ในโลกนี้มีความสุขอยู่ในโลกแล้วมีความสุข ตัวเองมองเห็นคุณค่าสามีภรรยาทุกคนมองเห็นเขาก็เลยไม่ฆ่าไม่ทะเลาะ ใจมันดำสิใจมันขุ่นสิพอใจขุ่นแล้วแม่งเอ้ยเหี้ย มาแล้วเนี่ย เกิดจากใจเราไม่ดี ก็ด่าสิคนแท้ๆก็บอกว่าเหี้ยดูสิ คนแท้ๆก็บอกว่าสัตว์เอ้ย มันใจมันดำต่างหากมองเห็นคนเป็นสัตว์ดูสิ มองเห็นคนเป็นเหี้ย ใจมันดำเรามองคนนี้เป็นคนเนาะ นี่คือใจดำมองเห็นคนเป็นอย่างอื่น ถ้าใจใสมองเห็นคนเป็นคน นี่คือใจใสกับใจดำ มันต่างกันอย่างนี้ เพราะฉะนั้นสัมมาสังกัปปะคือฝึกคิด รู้ว่ามันคิดแล้วโกรธรู้แล้วไม่พอใจจุด หายใจเข้า หายใจออก แต่ถ้าไม่ฝึกมันก็ไปตามอารมณ์นั้นนะ
น้ำมะนาวด้วย
เพราะฉะนั้นสัมมาสังกัปปะสัมมาแปลว่าถูก คิดฝึกคิดให้ถูกต้องซะ ถ้าฝึกไม่ถูกต้องมันจะหาขยะมาสู่จิตของตัวเอง มันจะหาความดำความมืดมาสู่จิตของตัวเองเพราะว่าจิตใสมันเป็นบุญจิตขุ่นมันเป็นบาปเรากำลังสร้างจิตให้มันขุ่นขุ่นมากก็ดำดำมากก็มองไม่เห็นนะ นี่ข้างนอกมันมืด มืดแล้วไม่มีไฟฉายเราไม่มีไฟฟ้ามันจะไปได้ยังไง ข้างหน้าเราก็เดินไม่ได้ถอยหลังเราก็กลัว เพราะมันมืดใจมืดก็แบบเดียวกัน แล้วมันจะไปยังไงอยู่ทำไมทีเนี่ยเพราะมันมืดมันมองไม่เห็น ลองดูสิจะมีไฟฉายนะ จะกล้าเดินไปไหม มันก็ไม่กล้าเดินสิ มันเหยียบหมาเหยียบแมวเหยียบงูปรุงแต่งสารพัดทีนี้ เพราะมันมืดแต่ถ้าสว่างมีไฟฉายไปโอ้เลือกทางเลยทีนี้โอ้สองทางโอ้นี่ทางดีโอ้ทางไม่ดีมันจะเลือกคือสว่างอย่างนี้จิตมันสว่างมันจะมองเห็น เพราะนั้นก็ เลือกเอาสิปรุงแต่งจิตสัมมาสังกัปปะ คือฝึกจิตให้คิด คิดในแง่บวก คิดในแง่ดีแล้วมันจะทำให้จิตใส เพราะจิตใสมันเป็นบุญจำไปจิตขุ่นมันเป็นบาป แล้วก็ฝึกให้จิตคิดเพราะนั้นอยู่กับลมหายใจดีที่สุด อยู่กับลมหายใจเนี่ยเป็นการสร้างหรือการฝึกตัวรู้ให้เกิดขึ้นมากๆพอตัวรู้มากมันก็เป็น safety cut ตัวเตือนขึ้นมาฟับทันที พอไปนะมันจะเป็นตัวเตือน เตือนปั๊บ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 ทันทีคำนี้ไม่ดีมันจะไม่พูดคำนี้ดีจะพูด คือมันจะมีตัวรู้ขึ้นมาปั๊บปั๊บปั๊บมันจะเตือนปั๊บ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 เลย แล้วอันตรายก็จะไม่เกิดขึ้น นี่คือการฝึก สัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาที่นี่ คือคำพูดที่นี่ พอฝึกจิตคิดเป็นแล้วมันก็พูดดี พอพูดดีทำก็ดี สัมมากัมมันตะ ทำดี สัมมาชีวะก็รู้จักประมาณ ไม่ทำตัวเองเดือดร้อนไม่ทำคนอื่นเดือดร้อน คือใช้ชีวิตพอเพียงหรือว่าพอเพียงมาจากพอดี ในหลวงใช้คำพูด อันนี้มันเป็นพอเพียงพอเพียงพอดีก็พอเพียงมันก็อย่างเงี้ยมันไม่แหว่งไม่เว้าถ้าพอดีมันก็ลงตัวพอเพียงนี้มันพอเพียงแต่ถ้าไม่พอเพียงมันก็เหลื่อมล้ำนิดหน่อยแต่ถ้าพอเพียงนี่พอเพียงพอดีอันเดียวกัน แต่ในหลวงท่านฉลาดเพราะว่า มันมีหลายศาสนา ท่านอยากไม่อยากให้อิงพุทธศาสนามากก็เลยเปลี่ยนคำพูดให้มันเข้าใจง่าย ไม่ท่านจะไม่พูดภาษาบาลีท่านจะพูดภาษาไทยและก็ทำย่อยภาษาไทยให้มันง่ายที่สุดเข้ากับทุกศาสนา เขาฟังแล้วก็ไม่เป็นไร อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น <coughs> การฝึก ทำการฝึกใช้ชีวิตให้พอเพียงหรือพอดี ไม่ทำตัวเองให้แย่หรือว่าไม่ใช่ทรมานตัวเองจนร่างกายผอมหรือว่าไม่ทรมานตัวเองให้ มันมากเกินไป จะไปกินก็เยอะไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีเครื่องดื่มก็แล้วแต่พวกเนี้ย คือชีวิตมันจะดำรงอยู่ได้ก็ต่อเมื่อเราทำให้พอดี เรียกว่าพอเพียง เพราะนั้น สัมมาชีวะคือดำรงชีวิตอยู่อย่างพอเพียงคือพอดี สัมมาสติพอทำดีแล้วหรือรู้ว่ามันดีแล้วทำต่อไป พอรู้ว่าสัมมาสติคือมันรู้แล้วว่ามันดีก็ทำต่อไปก็ไม่ให้มันมากไม่ให้มันน้อยพอดี สัมมาสมาธิตั้งใจทำ นี่คือมรรคแปดเพราะฉะนั้น ไอ้มรรคแปดเนี่ย ย่อลงมาเหลือสามคือศีล สมาธิปัญญา ศีลคืออะไรคือการสำรวมกายกับวาจาเท่านั้นเอง สมาธิคือการจดจ่อตั้งมั่นอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นสมาธิ ก็คือสำรวมใจ จะคิดแง่ลบไม่สำรวมแล้วคิดแง่บวกสิ ให้มันจดจ่อในแง่บวกถ้าจดจ่อแง่ลบมันก็เกิดพลังลบนะ เราจะไปสร้างพลังลบทำไมก็สร้างพลังบวกสิ สมาธิก็เลย สำรวมใจสำรวมจิตไม่ให้คิดปรุงแต่งในแง่ลบ สิ่งสุดท้ายปัญญาปัญญาก็พิจารณาสังขารร่างกาย จึงคิดแง่ลบแง่บวกมันก็ไม่แน่นอนแม้แต่ร่างกายของเรามันก็เปลี่ยนแปลงได้ เราจะรู้ว่าร่างกายของเราคงทนไหมดูคนแก่มีไหมล่ะ ดูคนป่วยมีไหมล่ะ เด็กป่วยมีไหมเด็กตายมีไหมคนสูงอายุมีไหมแล้วเราไม่ป่วยไม่แก่ไม่ตายเหรอเนี่ยปัญญาพิจารณาตรงนี้เพื่อจะให้รู้ว่าร่างกายไม่คงทนถาวร นะอย่าหลงตัวเองนะไม่ต้องถามคนอื่นนะมึงรู้ไหมกูเป็นใครไม่ต้องถามนี่ เพราะฉะนั้นรู้จักตัวเอง พอรู้จักตัวเองก็ไม่สร้างปัญหาให้แก่ตัวเอง นี่คือวิธีการ เพราะฉะนั้นศีลสมาธิปัญญาย่อลงมาจาก8เหลือ3จาก3เหลือ1คือรู้ลมหายใจเข้าออก นี่คือมรรคแปด กลางที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรารู้ลมหายใจเข้าออกนั่นคือดำเนินมรรคแปด หายใจเข้าไปด่าใคร หายใจเข้าไปดูถูกใครไม่มีแค่รู้ลมหายใจเข้าออกมันคือปฏิบัติตามมรรค แต่เราไม่ได้ปฏิบัติก็เลยปล่อยหายลมหายใจเข้าเข้าปกติไม่รู้มัน มันก็เลยไม่ได้ปฏิบัติมันก็เลยไปนั่งเศร้าอุตส่าห์ทำรุ่นช่วยเหลือรุ่น20มันไม่ยากเลย
เด็กกิจ
มาปั๊บลมหายใจเข้าออก สร้างสติตัวนี้ให้มากๆถ้าเปลี่ยนความคิดปั๊บคือคำว่าเปลี่ยนความคิดก็คืออยู่ลมหายใจเข้าออก
อืม อืม
อันนี้คือ ฝึกให้อยู่กับลมหายใจหรือว่าอยู่ปัจจุบัน ถ้าจิตส่งออกไปข้างนอกคิดข้างนอกปั๊บแสดงว่าผิดทาง ผิดทางแต่ถ้าไม่ผิดทางก็คือเห็นคนอื่นแล้วก็ต้องย้อนกลับมาอยู่ดี ถ้าไม่ย้อนเนี่ยผิดไปเรื่อยๆแปลว่าผิดทาง เพราะว่าต้องการให้รู้ตัวเองไม่ให้รู้คนอื่น รู้คนอื่นเป็นล้านสู้รู้ตัวเองไม่ได้ เพราะนั้นรู้ตัวเองดีกว่า ถ้ารู้คนอื่นแล้วเราก็ยังทุกข์ยังเครียดยังหงุดหงิดก็นั่นก็ผิดสิ ลองคิดอย่างนี้
ที่ก็จะรู้นานไปนู่นเป็นชั่วโมงเลย
รู้ใช่
ก็จะไม่ไปคิดอย่างอื่นเลย
กลับมาเรา ยังหายใจไหมเนี่ยพอหายใจอ๋อทำไมไม่อยู่กับลมหายใจแล้ว อ๋อดัดรู้ตัวเองใช่ไหมอ้าวรู้ตัวเองก็รู้ลมหายใจเข้าออกสิ เพราะมันจะสร้างสติ
อืม
เพราะว่าสติเราน้อยสติน้อยก็เตือนไม่ได้
ใช่
สติมากเตือนมากเหมือนเราอ่านหนังสือได้มากเพราะเราฝึกอ่านไม่รู้กี่ล้านครั้ง ที่อ่านผิดเนี่ยเรารู้ทนโทษเลยจะไปอ่านผิดได้ยังไง มันก็อ่านไม่ได้ถึงอ่านได้ข้างในมันก็เถียง คุณอ่านผิดคุณอ่านผิดนั่นแหละ นี่คือรู้จริง เหมือนกันถ้าหากว่าเราฝึกสติแก่กล้า สติหลวงพ่อว่ามี6ขั้น เราได้แค่สติสัมปชัญญะธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเอง ขั้นที่สองเราไม่ฝึก ขั้นที่สองคืออะไร ขั้นที่สองคือสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่ หนึ่งคืออะไร
กายคสติ
สติปัฏฐานสติปัฏฐานสี่ ก็ กายเวทนาจิตธรรม
คำย่อคือสติปัฏฐานสี่คือ กาย
เวทนา
เวทนาจิตธรรมนี่เรียกว่าย่อคำพูดย่อคำยาวๆคือกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน แปลง่ายๆคือเอาสติไว้ที่กาย เมื่อสติไว้ที่กายมันส่วนไหน
ก็ลมหายใจห
ทุกส่วน
รือทุกส่วน
ทั้งกายหยาบและก็ลมหายใจ ลมหายใจก็เรียกว่ากายอย่างหนึ่ง ลมนี่นะ ถ้ารู้ลมหายใจคือรู้กายอย่างหนึ่งพระเจ้าว่าอย่างนั้นเพราะว่า ไอ้ธาตุทั้งสี่มี ดินน้ำลมไฟ ธาตุทั้งสี่ ลมก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย เมื่อเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายถ้าเรารู้ลมหายใจก็คืออยู่กับสัตว์ร่างกายของเรา มันเป็นกายอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้น เมื่อเราจะฝึกให้มีตัวรู้มากๆสติขั้นที่สองก็คือ สติปัฏฐานสี่ หนึ่งอยู่ที่กาย กายก็ทุกส่วน จะเดินจะนั่งจะนอนรู้หมดแม้อยู่นิ่งๆก็รู้ลมหายใจเข้าออก อย่างเรานั่งสมาธิร่างกายมันเคลื่อนไหวแต่ ลมหายใจมันเคลื่อนไหวเราก็รู้ตรงนี้ เข้าก็รู้ออกก็รู้นี่คือฝึกถูกทาง เพราะฉะนั้น การฝึกรู้ลมหายใจเข้าออก ก็คือเอาสติไว้ที่กาย เมื่อสติไว้ที่กายเวทนาเกิดขึ้นถึง มันจะเป็นส่วนกายหรือว่าส่วนลมหายใจเราก็ต้องรู้ พอเวทนาเกิดขึ้นจิตคิดยังไงจิตตานุปัสสนาสติจิตคิดยังไงกับเวทนานี้
ชอบไม่ชอบ
ชอบหรือไม่ชอบ ธรรมานุปัสสนา ชอบก็ตามไม่ชอบก็ตามเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่ให้ยึดติด สุขก็รู้ว่าสุขทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์ ให้คิดอย่างนี้ เพื่อที่จะสร้างให้มันมีมากๆถ้าไปยึดติดปั๊บมันจะไม่ไปไหนทีนี้ ติดสุขอยู่นั่นติดทุกข์อยู่ตรงนั้น แล้วมันจะไม่ก้าวหน้า ถ้าสุขก็สุขอยู่ตรงนั้นถ้าทุกข์ก็ทุกข์อยู่พอมันหลุดทุกข์ไปถ้ามันสุขหลุดไปก็เสียใจแล้วทีนี้ เสียใจไม่ได้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันเป็นอย่างนี้ เสียใจก็ผิดทุกข์ใจก็ผิด เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ แล้วบังคับได้ไหมไม่ได้ แล้วจะไปยึดทำไม นี่คือวิธีการคิดให้เข้าใจ นี่คือธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน จิตมารู้ธรรมะก็คือเกิดขึ้นได้ตั้งอยู่ได้แล้วก็หายไปได้ ไม่ว่าอะไร โทรศัพท์ก็เสียได้แก้วก็แตกได้โต๊ะก็เสียได้ทุกอย่างเป็นทุกข์หมด เพราะว่ามันคงอยู่สภาพเดิมไม่ได้ โต๊ะก็ทุกข์แก้วน้ำก็ทุกข์โทรศัพท์ก็ทุกข์ ไม่ใช่ทุกข์เฉพาะมนุษย์ ซึ้งนะสิ เริ่มออกมาแล้วตอนนั้นยังไม่ออกนะ ออกลายมาเลย ออกลายมาเลย สติขั้นที่สองนี่มันจะเป็นพลังงานให้เกิดสติขั้นที่สาม ขั้นที่สองนี่ต้องฝึกมัน ถ้าขั้นที่สองไม่ฝึกขั้นที่สามไม่เกิดขึ้น ขั้นที่สี่ก็ไม่เกิดขึ้นขั้นที่ห้าก็ไม่เกิดขั้นที่หกก็ไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสำคัญอยู่ที่ขั้นที่สองเนี่ย ขั้นที่สองสำคัญต้องให้ความสำคัญ เพราะว่าสติขั้นที่สามมันจะอยู่ที่สติพละที พละมาจากไหนก็มาจากสติปัฏฐานสี่ คือพละแปลว่าสติพละคือมีสติมีกำลัง กำลังมาจากไหนมาจากการฝึกในสติปัฏฐานสี่คือขั้นที่สอง ฝึกรู้ตัวฝึกรู้ตัวฝึกรู้ตัว มันก็จะเพิ่มขึ้นก็เลยกลายเป็นสติพละ จากสติพละก็เป็นสติอินทรีย์คือใหญ่ จากสติอินทรีย์ก็เป็นสติสัมโพชฌงค์องค์แห่งผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ผิดแล้ว พอไม่ผิดปั๊บเข้าสู่มรรคเป็นสัมมาสติ เป็นสัมมาสติ 100% เลยไม่ผิด เรียกว่าสติหกขั้น เราใช้ปัจจุบันนี้เรียกว่าสติสัมปชัญญะทั่วไปรู้ตัวมั่งขี้หลงขี้ลืมมั่งรู้ตัวมั่งขี้หลงขี้ลืมมั่ง
อืม
เพราะอะไรเราไม่ฝึกสติขั้นที่สอง
อืม
ขั้นที่สองเราไม่ฝึก เรามัวแต่ไปอย่างอื่นรู้อย่างอื่นไม่รู้กายของตัวเอง เราไปรู้แต่คนอื่น ไปหาสกปรกเข้ามาหาแต่ตัวเองแล้วว่าตัวเองทุกข์อย่างนั้นนะ ถ้ารู้ตัวเองมากนี่แหละปัญหาจะจบ เพราะมีพลังสติพลังสมาธิพลังปัญญาจะตามมาปั๊บ ก็เหมือนเรา ฝึกกอไก่เขียนไม่รู้กี่ครั้งหมื่นครั้งแสนครั้งล้านครั้งเราจะเขียนผิดไหม ไม่ผิด ตัวนี้ก็เหมือนกันเราฝึกสติที่อยู่ที่กายของเรา อยู่ในอิริยาบถไหนก็รู้ ทีนี้สติมันก็เลยมีสองแบบมิจฉากับสัมมา เราฝึกมิจฉาก็รู้ทางผิด อย่างรู้ทางผิดก็คืออย่างคนใจดำมันมีมิจฉาสติมาก เมื่อมีมิจฉาสติมากเขาจะฆ่าตัวตายเขารู้ตัวไหม รู้ไหม
ไม่มีสติ
เขารู้
เขาขาดสติ
ฮะ
เขารู้หรือเขาใช้เครื่องมือใช้อะไรได้หมด
อะไรนะ
เขารู้ว่าเขาจะฆ่าตัวตายยังไงวางแผนได้
ขาดสติ
แต่มันสติทางผิด
อันนี้ถูกต้องขาดสติในทางสัมมา
อืม
แต่มีสติในทางมิจฉา
อืม
สติสัมปชัญญะ
รู้
มันมีสองแบบ
อืม
มิจฉาสติกับสัมมาสติ เพราะฉะนั้นเขาจึงจับปืนได้ พอจับปืนได้ยิงขึ้นฟ้าตัวเขาจะตายไหม
ไม่ตาย
ไม่เขารู้ไม่ใช่ไม่รู้ยิงที่ไหนมันถึงจะตายเขารู้เองนี่คือมิจฉาสติล้วน
อืม อืม
ๆสติถึงบอกมีสองอย่างมิจฉาสติกับสัมมาสติรู้ไม่ด่ารู้คำไหนมันจะทำให้เสียหายมันสัตว์แม่งเลย
เจ็บมาก
มันรู้
อืม
มันถึงด่าออกไป
อืม
แล้วก็ใส่อารมณ์เข้าไป
อืม
เฮีย ใส่เข้าไปอย่างนี้คือใส่อารมณ์เพื่อให้เขาโกรธ
อืม
เขาแสดงท่าทางเพื่อให้คนนั้นรู้กูนี่โกรธแล้ว
อืม
เขารู้ไหมรู้แต่ว่าเป็นมิจฉาสติ
อืม
แต่เราฝึกสัมมาบ้างสิ ถ้าฝึกสัมมาเราจะด่าไอ้เหี้ยไหม ไม่กล้าด่า
อืม อืม
เพราะเรารู้ว่ามันคือคำด่าคำไม่ดีคำไม่สุภาพรู้ทันที รู้นี่คือเป็นมิจฉาเราไม่เอามิจฉาเราเอาสัมมา
อืม
คำดีๆทำไมไม่พูดมันจะบอกข้างใน
อืม
โอ้ คนน่ะดีจังเลยคนน่ะสวยเหมือนนางฟ้าที่จริงก็ไม่ถึงนางฟ้าหรอกแค่นางธรรมดาก็ยอไปถึงนางฟ้า หล่อมันเทพบุตรนะ ไม่รู้เทพบุตรเป็นยังไงแต่เขาก็ยอไป จินตนาการไปนี่คือสัมมา คนฟังก็ปลื้มใจคนพูดก็พูดออกจากใจที่ดีมันก็เข้ากันแต่เข้าทางสุดท้ายเป็นงั้นหลงกันแต่จุ๊บจุ๊บ มันหลงอ่ะ ก็เข้ากันได้สิ
ใช่ใช่
แต่ว่าอย่างอื่นมันเข้ากันไม่ได้นะสิ
อืม
เข้ากันไม่ได้ก็ห่างไปเรื่อยๆแต่ถ้าเข้ากันได้มาหากันเลยจุ๊บๆอย่างที่ว่า
อืม ความสุข
เพราะนั้นฝึกสัมมาสติ ฝึก สัมมาสติจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อฝึกให้เขาเรียกว่ามิจฉาหรือสัมมามิจฉาหรือสัมมา
อืม
ฝึกนอกมันเป็นมิจฉาโอ้ไม่เอาฝึกสัมมา ตัวนี้ แล้วฝึกไปฝึกมาก็จะกลายเป็นสติพละ นาน พอสติพละฝึกเข้าไปอีกก็จะกลายเป็นสติอินทรีย์แปลว่าใหญ่ขึ้น มากขึ้น จากนั้นก็จะองค์แห่งผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเกิดขึ้นเรียกว่าสติสัมโพชฌงค์ องค์แห่งผู้รู้รวมกันเป็นผู้รู้แน่นอนแล้วที่นี่
สำเร็จ
เบิกบานแน่นอน
ได้ความรู้
สุดท้ายก็เป็นสัมมาสติ
จัง
เข้าทางเป๊ะเลย
เห็น
คนนี้จะไม่พูดผิดเด็ดขาด เพราะมันพัฒนาขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นสี่ห้าหกมันถึงขั้นนี้แล้วจะไปผิดได้ยังไงมันผ่านมากระบวนการที่เรียน เหมือนเราเขียนกอไก่กอไก่มันกอไก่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 มาเรื่อยๆจนอ่านได้เขียนได้มันจะพยายามเขียนผิด มันก็รู้ข้างใน แต่ถ้าหากรู้มั่งไม่รู้มั่งมันอาจจะพอสำเพาก็ได้ มันก็คลับคล้ายคลับคลาก็เหมือนเราไปสอบเนี่ยข้อสอบมันใกล้เคียงกันกอขอคองอ มันก็ใกล้เคียงกันอ่ะมันผิดนิดเดียวเท่านั้นแหละ แต่ถ้าหากว่าเรามีความรู้มากพอยังไงมันก็กาถูกเป๊ะเลย แต่ถ้ารู้ไม่พอมันก็เดาสิมันก็ผิดเลยสิ ถูกจะน้อยผิดมากกว่าแต่ถ้ารู้ชัดเจนเขาก็ต้องการหลอกเรา แต่ถ้าเรามีความรู้มากพอหลอกยังไงคุณก็โกหกฉันไม่ได้ ถ้ามันมากพอนะยังไงคุณ ถูกแน่นอน แต่ถ้าไม่พอสิ เดาก็ผิด นี่คือความรู้มันมากพอสติมากพอก็เช่นเดียวกัน สติสัมโพชฌงค์องค์ผู้รู้มันเกิดขึ้นแล้ว ก็เข้าสู่สัมมาสติทันที เพราะนั้น ขั้นนี้สำคัญมากคือขั้นที่สอง สติปัฏฐานสี่ ฝึกตัวนี้ เพราะนั้นท่าไหน ก็ได้แต่ที่เราทำเนี่ยเดินอย่างนี้มันก็คือฝึกสตินั่นเอง เดินไปต้องให้รู้จักว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะ เป็นการฝึกมีรูปแบบ แต่ถ้าหากว่าไม่มีรูปแบบจะเดินจะนั่งจะยืนจะกินจะนอนเข้าห้องน้ำอะไรรู้หมดอย่างเงี้ยมันเป็นมิจฉาหรือสัมมาก็พยายามเช็คตัวเองมิจฉาหรือสัมมาเป็นมิจฉาหรือสัมมาเนี่ย เราจะฝึกสัมมาเราจะฝึกสัมมาเราจะฝึกสัมมาเนี่ยฝึกอย่างเงี้ย มันอยู่ท่าไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้ ดื่มน้ำก็ได้กินข้าวก็ได้จับอะไรก็ได้มันรู้ตัวอย่างเงี้ยถ้ารู้ตัวเมื่อไหร่เมื่อนั้นเกิดพลัง แต่ว่าบวก หรือลบ เพราะนั้นการทำสมาธิก็เลยรู้ตัวตลอดถ้าไม่รู้ตัวนี่นะ เหมือนเรานั่งอ่านหนังสือนั่งหลับ หลับนี่เราได้ความหรือว่าอ่านไปเราสนหนึ่งหันไปดูนาฬิกา ความรู้ไม่ต่อเนื่องแล้วอ่านถึงไหนเมื่อกี้แน่ มันหายไปทันที แต่ถ้าอยากรู้อีกอ่านทบทวนหน่อยมันก็ต่อเนื่องของมัน ก็จะรู้ความหมาย เพราะฉะนั้นสมาธิพลังจิตมันก็ต่อเนื่องได้ ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆมันจะต่อของมันเองก็เมื่อเราไปเรียนหนังสือมันต่อเนื่องของมันเองวันนี้ก็ไปเรียนเราไปเรียนแค่6-7 ชั่วโมงเท่านั้นเองนอกนั้นก็มาดูหนังดูละครดูอะไรแล้วจะเล่นเรื่องพรุ่งนี้ก็ไป ถ้ามันไม่ต่อเนื่องเราอ่านไม่ออกเราเขียนไม่ได้
อืม
นั่นแสดงว่ามันต่อเนื่องของมันเองมันเป็นเซตของมัน เราเรียนวันนี้เรียนชั่วโมงภาษาจีนวันนี้ภาษาอังกฤษวันนี้เรียนภาษาเวียดนามมันจะต่อของมันเอง อย่างเราพูดหนีเห่ามารู้เลยภาษาอะไรภาษาจีนถ้าเราฟังบ่อยๆเราเข้าใจแน่นอน เพราะเราฝึกมาทางหู ฝึกพูดก็ได้แค่พูด คนไม่เคย อ่านนะจำเข้ามาฝึกพูด พอเห็นมีหอมาจริงๆอ่านไม่ออกนั่นน่ะ เพราะอะไรเพราะฝึกพูดจำเข้ามาไม่ได้อ่านไม่ได้เขียน
ไม่เห็น
ตัวนี้ก็เลยไม่เกิดทักษะในการอ่านการเขียนไม่เกิด เพราะนั้นเห็นตัวหนังสือต้องเกิ้งอ่านไม่ออก
อืม
เพราะนั้นจำเป็นต้องอ่านต้องเขียน ถ้าเราอยากรู้แต่ ความรู้เนี่ยมันเกิดขึ้นสามทางเนาะ สุตตมยปัญญา ปัญญาเกิดขึ้นจากการฟังฟังมากๆฟังและฟังอีกฟังแล้วก็จินตามยปัญญาปัญญาเกิดขึ้นจากการคิดฟังแล้วก็คิด อันดับที่สามคือภาวนามยปัญญาปัญญาเกิดขึ้นจากการปฏิบัติ ทำให้มันมีทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้ แต่เราได้สองอย่าง ฟังแล้วคิด ขาดการปฏิบัติคือเขียน คืออ่าน ฟังคิดเฉยๆ คิดตาม ขาดอ่านขาดเขียน มันก็เลยอ่านไม่ได้เขียนไม่ได้ มือมีไม่มี ทำไมไม่เขียนได้เขียนไม่ได้ ฉันไม่ได้ฝึกเขียน
อืม
เขียนที่กอไก่เอาพี่นามมาเขียนมันเขียนไม่ได้ มันอ่านไม่ได้ เพราะไม่ได้ฝึกเขียน
อืม
เอาอ่านที่อ่านไม่ได้ฉันไม่ได้ฝึกอ่าน ทีนี้ฝึกด้านซ้าย ฝึกด้านขวาไม่ฝึกด้านซ้ายด้านซ้ายเขียนดูสิมันก็เขียนไม่ได้เพราะฝึกแต่ด้านขวา
อืม
วันนั้นฝึกคิดบวกมันก็คิดบวกฝึกคิดลบมันก็คิดลบ อยู่ที่การฝึก เพราะนั้นเราฝึกบวกก็บวกทีนี้เราจะหันมาฝึกลบทีนี้มันก็ยากแล้วเพราะว่าบวกมันเยอะ ก็เหมือนฝึกข้างขวามากแต่เมื่อฝึกเขียนข้างซ้ายมันเก๊ๆกังๆเขียนได้เหมือนกันแต่ช้ามาก แต่หมอนี่เขียนมาจับปั๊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 บเขียนไป10 ตัวเนี่ยหมอนี่กอไก่ยังไม่เสร็จเลย เพราะไม่ได้ฝึก ฝึกคิดก็เหมือนกันแล้วทำไมว่าพุทโธไม่ได้เอาคุณไม่ได้ว่าพุทโธคุณว่าอะไรก็ไม่รู้คิดอะไรไม่รู้ก็จะว่าพุทโธก็แวบไปว่าพุทโธก็แวบไปไอ้คนที่ว่าพุทโธบ่อยๆมันก็แป๊บมันก็มาเดียวพุทโธมาแล้ว คุณฝึกคิดทางอื่นมันจะว่าพุทโธได้ยังไง ทั้งที่รู้แต่ว่าไม่ได้ฝึก ให้มันว่าพุทโธ ว่านิดหน่อยก็ไปแล้วว่านิดหน่อยก็ไปแล้ว ลองทำบ่อยๆสิยังไงมันก็มา